ตอนที่ลูกยังเด็ก ตอนนั้นพ่อของลูกทำงานหนักมาก ลูกจำได้ไหม ตอนนั้นที่พ่อต้องทำงานหนัก เพราะโรงพยาบาลของเราเพิ่งเริ่มต้น แต่มันก็แปลกมาก ที่ตอนนั้นลูกของแม่กลับไม่เคยน้อยใจพ่อสักครั้ง แต่กลับดีใจ แล้วก็วิ่งมาบอกกับแม่ว่า โตขึ้นลูกอยากจะเป็นหมอ ลูกจำได้ไหม ลูกเคยบอกกับแม่ว่า ถ้าลูกได้เป็นหมอ ลูกจะได้มาช่วยงานพ่อ พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ลูกบอกว่า พ่อเหมือนมีพลังวิเศษอยู่ตลอดเวลา พ่อสามารถใช้แค่สองมือช่วยคนที่กำลังจะตายได้กลับมาแข็งแรง แม่รู้ว่ามันยากนะลูก ที่จะทำใจเชื่อว่าพ่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ลูกรู้ไหม หัวใจดวงนั้น ที่อยู่ในตัวของลูก มันเป็นหัวใจที่พ่อของลูกไม่ได้ขโมยใครมา หัวใจดวงนั้น เกิดมาเพื่อเป็นของลูก วันที่ลูกได้เปิดอ่านจดหมายฉบับนี้ แม่หวังว่าลูกจะเข้มแข็งขึ้นมากแล้ว ขอให้จดหมายของแม่ ช่วยให้ลูกก้าวผ่านทุกอย่าง และความรักของพ่อจะนำพาพลังวิเศษมาให้ลูก รักทั้งหัวใจ คุณหมอปราการคนเก่งของแม่
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุด ฉันจะรักเธอให้มากที่สุด